ยกระดับการรักษาความปลอดภัยให้ Premium Village ด้วยฟีเจอร์การรักษาความปลอดภัยของ Yape Last Mile Delivery หุ่นยนต์ Delivery สำหรับภายในและภายนอกอาคาร ทันทีที่มีแขก เช่นช่างไฟฟ้าหรือช่างประปามาถึงหน้าหมู่บ้าน และแจ้งว่าได้รับมอบหมายให้เข้าไปบริการในบ้านของลูกบ้าน เย็บจะถูกส่งไปที่บ้านของลูกบ้านทันที จากนั้นจะสแกนใบหน้าของลูกบ้านเพื่อยืนยันว่าลูกบ้านอยู่ที่บ้านจริง ๆ โดยลูกบ้านสามารถตั้งระบบสแกนใบหน้าไว้สำหรับทุกคนในครอบครัว หรือเฉพาะผู้ปกครองของบ้านก็ได้ จากนั้นเย็บจะกลับมาที่ทางเข้าหมู่บ้าน เพื่อพาช่างเข้าไปในหมู่บ้าน Yape Last Mile Delivery จะช่วยเพิ่มระดับความปลอดภัยให้หมู่บ้าน ลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ขนส่งสินค้าให้ลูกบ้าน ส่งเสริมภาพลักษณ์ของความปลอดภัยและทันสมัย สนใจติดต่อ Salvator Tech หุ่นยนต์บริการที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ